สวัสดีสวีดัสชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วกับก้อนในช่อง Yes I KORN ในที่สุดตัวละครที่จะมาแบกใน meta ของคออัศวินจักรกลก็ได้เข้ามาให้เราสุ่มไปที่เรียบร้อยแล้ว และนั่นก็คือตัวละครเมลสกัดระดับ SSR บวก ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ 5 หัวกันเลยนะครับ เป็นร่างที่โคตรน่ากลัวมากเลยนะครับ แต่เป็นตัวละครที่ดีนะครับผมในเกม One Punch Man และในวันนี้เราก็จะมาตามหาตัวละครตัวนี้กันนะครับ เรามาดูกันว่าการสุ่มหาตัวละครตัวนี้ในวันนี้นั้น เราจะเกลือหรือว่าเราจะโชคดีนะครับ ซึ่งการมาในวันนี้ของตัวละครเมลสกัดนั้นจะมาพร้อมกับกิจกรรมใหม่อีกด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมใหม่นี้ก็จะมีชื่อว่านักผจญภัยนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เราสามารถไปท้าสู้กับบอสต่างๆ แล้วก็รับของรางวัลได้นะครับผม แล้วก็จะมีตลาดมือสองที่เราสามารถเอาเหรียญตรงนี้มาแลกได้นะครับผม และก็จะมีโปรไฟล์ของตัวละคร Metal Black อีกด้วยนะครับผมหากใครที่ยังไม่มีโปรไฟล์อันนี้ก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้นะครับ แต่เป้าหมายของเราในวันนี้นั่นก็คือการสุ่มตามหาตัวละครเมลสกัดระดับ SSR บวกกันนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะโชคดีหรือไม่ในการสุ่มหาตามหาตัวละครตัวนี้ในวันนี้กัน โอเค และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้สุ่มกาชาไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็ได้เตรียมตั๋วดำไปแล้วถึง 350 ใบกันเลยนะครับ และเรามาดูกันว่า 350 ใบนี้เราจะได้ก่อนการันตี 180 ใบหรือไม่นะครับถึงตัวละครตัวนี้บอกไปเลยว่ามาแบกตัวละคร meta ของคออัศวินจักรกลนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั้น เราก็จะทำการสุ่มตามหาตัวละครตัวนี้กันเลยนะครับผมสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือหินปลุกตื่นตัวละครนะครับ เพราะว่าหินพัฒนาปีศาจนั้นเรามีเยอะอยู่แล้วนะฮะโอเค กดไปแล้วนะครับผมใน 10 ใบแรกเราก็ประเดิมไปแล้ว และสิ่งที่ออกมาจะเป็นอะไรมาลุ้นกันนะครับ โดยใน 10 ครั้งแรกเราจะสุ่มไปเลยนะครับ เพื่อมอบดวงดีให้เรานะครับผมสิ่งที่ออกมานี่ไงเป็นสีส้มแปลกๆกันไหม โอเค และสิ่งที่ออกมาเป็นนี่นะครับผมเศษเกลือนะครับผมไปแล้วก็ได้เศษอีก 5 เศษนะฮะในรอบแรกนี้และกดไปต่อเลยนะครับผมใน 20 ใบนะครับและในรอบนี้เราก็ทำการกดข้ามไปนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละคร Mosquito Girl ก็มาอีกรอบหนึ่งนะฮะตามด้วยเศษเกลือนะครับโอเค กดต่อไปเลยนะครับในรอบที่ 30 กดข้ามไปต่อและสิ่งที่ออกมาจะมีไหมสีส้มอ่ะเป็นสีม่วงก่อนนะครับ GM บอกว่าอย่ารีบได้สีส้มสิเดี๋ยวมันจะดวงดีเกินไปนะฮะโอเคแล้วก็กดต่อไปเลยนะครับในรอบที่ 40 ใบไปเราก็ทำการกดข้ามนะครับผมนี่ก็จะเป็นสูตรการสุ่มแบบผมนะครับใครที่อยากได้สูตรแบบนี้ก็สามารถไปทดลองสุ่มหาตัวละครได้นะฮะผม50 ใบกดไปเป็นระดับ SR อีกแล้วนะครับ50 ใบที่เราสุ่มไปแล้วเป็นระดับ SR ที่ออกมาถึง 5 ตัว และก็รอบที่ 60 ในรอบนี้เราก็จะทำการสุ่มกดสุ่มนะครับผมให้ลูกพี่สมัยของเรานั้นตีอุกกาบาตไปนะฮะและในรอบนี้ก็จะมีแสงสีส้มออกมาอย่างแน่นอน มาดูสูตรของเรา นี่นะครับผมบอกไปเลยว่าสูตรของผมนั้นได้อย่างแน่นอนนะครับผมและสิ่งที่ออกมาก็จะเป็นตัวละครเมลสกาดนะครับซึ่งตัวละครเมลสกาดนี้ก็จะมีอยู่แล้วนะครับผมใน ID ของผมและใน ID ของผมบอกกันเลยว่าตัวละครเมลสกาดนี้ออกแค่ตัวเดียวนะครับผมมีคลิปที่ผมสุ่มหาตัวละครเมลสกาดบอกกันเลยว่าโคตรเกลือเลยนะฮะและในรอบที่ 70 แล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับผมแบบติดๆเลยนะฮะจะเป็นสีส้มเป็นหินพัฒนาปีศาจอีกชิ้น และรอบต่อไปก็จะเป็น 80 ใบแล้ว และเราก็ทำการกดข้ามไปจะมีสีส้มออกมาอีกหรือไม่ยังก่อนนะครับผมโอเคเราอย่าพึ่งดวงดีเกินไปนะครับผมเดี๋ยวหินปลุกตื่นตัวละครไม่มานะฮะ 90 ใบแล้ว เราก็ทำการกดข้ามต่อนะครับ SR 1 ตัวที่ออกมาในรอบนี้ และรอบที่ 100 ใบแล้วนะครับ ในรอบนี้นั้นเราก็จะทำการกดข้ามเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเรามองอนาคตได้นะครับผม โอเคล้อเล่นล้อเล่นนะครับ โอเค และในรอบที่ 110 ใบ ซึ่งในรอบนี้ก็อาจจะยังไม่มีตัวละครหรือว่าหินพัฒนาหินปลุกตื่นก็ยังไม่มีนะครับ มีคนสุ่มได้อาชุระคาบุโตะด้วยนะครับ และ 120 ใบนี้บอกเลยว่ามันจะเป็นแสงสีส้มที่ออกมาแบบออร่าเลยนะครับผม ไว้ดูกันนะครับผม ซึ่งในรอบนี้เราก็จะทำการกดสุ่มไปนะครับ ไปสุ่ม และสิ่งที่ออกมาจะเป็นแสงสีส้มไหม สิ่งที่เราคาดการไว้ ไม่มีนะครับผม โอ้โหโม้ไว้เยอะนะครับผม แต่สิ่งที่ออกมาเป็นระดับ SR นะครับ หน้ากากหวาน แต่ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าในรอบนี้แหละ จะมีแสงสีส้มออกมาให้เราลุ้นกันนะครับ กดไปแล้ว 130 ใบ มาไหม กดข้ามไป แล้วสิ่งที่ออกมา เป็น SR นะครับ รอบนี้ก็ยังไม่ได้แต่ในรอบนี้จะได้อย่างแน่นอน 100% นะครับผม นี่เป็นการคำนวณนะฮะ และสิ่งที่ออกมาเป็น นี่นะครับผม เป็นตัวละครอีกแล้วนะครับ และนี่ก็คือตัวละครตัวที่ 2 แล้วนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่อยากได้แล้วสำหรับตัวละครตัวนี้เราอยากได้แค่หินปลุกตื่นเท่านั้น เอ้ย นี่เป็นยังไงบอกเลยว่าในรอบนี้จะมีตัวละครและก็หินปลุกตื่นออกมานะครับ เป็นยังไงล่ะดวงของผมนั้นมันสุดยอดไหมเพื่อนๆทุกคน หลายเดือนนี้บอกเลยว่าการสุ่มหาตัวละครแบบนี้ ดวงของผมมานะครับ โอเค และในที่สุดเราก็ได้หินปลุกตื่นตัวละครเมลสกัดระดับ SSR บวกได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็สุ่มไปใช้ตั๋วดำในการสุ่มหาตัวละครหรือว่าหินปลุกตื่นนี้ถึง 140 ใบนะครับ แต่ถ้าหากเราสุ่มอีกประมาณ 10 ใบก็สามารถรับเศษตรงนี้ได้อีกนะครับ เป็นเศษสีม่วงและก็เศษสีส้มตรงนี้นะฮะ ไปนะครับผมเราก็ทำการสุ่มไปเลยนะครับเผื่อจะฟลุกได้หินปลุกตื่นอีกตัวหนึ่งก็ มันจะโชคดีไปนะครับ โอเคกดไปแล้วนี่ก็คือมาไหมเป็นอะไร เป็นระดับ SR นั่นแหละ โอเคและเราก็สุ่มครบแล้วนะครับถึง 150 ใบเราก็สามารถมารับรางวัลตรงนี้กันได้เลยนะครับ โอเคเรามากดรับรางวัลตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปฟรีนะครับผม7วันที่เราสามารถใช้กรอบรูปของตัวละครเมลสกัดระดับ SSR บวกนะครับผม โอเคและนี่ก็คือ150ใบที่เราสุ่มได้เสร็จมานะฮะตอนนี้เราก็จะทำการปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ให้เป็นระดับ SSR บวกกันเลยโดยเราจะต้องกดประสานรูปภาพตรงนี้ถึง4รูปแบบตัวละครระดับ SSR บวกปกติเลยนะครับและบอกไว้เลยว่าหินพัฒนาปีศาจของเรานั้นมีเยอะมากเลยนะครับผมถึง9ชิ้นกันเลยทีเดียวและเราก็ทำการปลุกไปเลยนะครับผมในรูปภาพแรกและตอนไปที่รูปภาพที่2รูปภาพที่3ก็ตามมาและสุดท้ายก็จะเป็นรูปภาพที่4เราก็ทำการเปิดไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการปลุกตื่นตัวละครตัวนี้นะครับนี่นะครับผมเราก็ทำการปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ให้เป็นระดับ SSR บวกกันเลยนี่มาแล้วสารไป นี่นะครับผมเป็นการโจมตีหมู่ที่สุดยอดมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เมลสกอตระดับ SSR บวกนะครับและในที่สุดเราก็ได้ตัวละครตัวนี้มาครอบครองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะมาแบกใน meta ของตัวละครอัศวินจักรกลนะครับก็จะมาแทนตัวละครแทงทัพมังสวิรัตินั่นเองนะฮะโอเคและนี่ก็คือตัวละครเมลสกัดระดับ SSR บวกของเราพลังเริ่มต้นตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 1,800,000 นะครับซึ่ง passive 1ของตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่หวือหวามากแล้วนะครับผมเรามาอ่านข้อมูลตรงนี้นะครับผมสำหรับ passive 1ของตัวละครเมลสกัดนะครับเมื่อเริ่มสนามตัวละครฝ่ายตนทั้งหมดจะได้รับอัตราโล่คุ้มกัน 50% ต่อเนื่อง 2 รอบเมื่อตนได้รับ damage สาหัสจะปล่อยการเกิดใหม่นะครับผมเมื่อเพื่อนร่วมทีมยังอยู่ในสนามนะฮะและเมื่อมันได้เกิดใหม่นั้นมันก็ทำการฟื้นฟู HP ให้กับตัวเอง 50% มากที่สุดถึง 2 รอบนะครับแต่เมื่อเราทำขึ้น passive ที่ 2 ตัวละครตัวนี้จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่นะครับเรามาดูตรงนี้เมื่อเริ่มสนามตัวละครฝ่ายตนทั้งหมดจะได้รับอัตราโล่คุ้มกัน 70% โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมจาก 50% กลายเป็น 70% นะครับต่อเนื่อง 2 รอบแล้วตัวละครตัวนี้ก็สามารถเกิดใหม่แบบ passive แรกนั่นเองนะครับผมแต่ก็สามารถฟื้นฟูค่า HP 50% เหมือนเดิมนะครับและตรงนี้มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ถึง 3 ครั้งนะครับผมซึ่งบอกตอนนี้เลยว่าตอนนี้ลังเลมากนะครับเพราะว่า passive ที่ 2 ของตัวละครตัวนี้นะเป็นอะไรที่สามารถสร้างโล่ได้หนากว่านะครับผมถึง 70% นะฮะซึ่งโล่ตรงนี้มันก็ถ้าหากทำขึ้น 5 ดาวม่วงหรือว่า 5 ดาวเหลืองนั้นมันก็ไม่สามารถทำให้โล่คุ้มกันนั้นเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้นะครับมันจะมีแค่ passive 2เท่านั้นเราก็ลังเลนะครับว่าจะทำตัวละครตัวนี้ขึ้น passive ที่ 2 หรือไม่นะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำขึ้น passive ที่ 2 แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนั้น ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในเยอะๆนะครับผมแล้วผมจะทำตัวละครตัวนี้ขึ้น passive ที่ 2 นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมสำหรับสายฟรีแบบเราบอกกันเลยว่าเราก็สามารถทำ passive ที่ 2 ได้นะครับโอเคและในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน See you next day. Bye bye.